สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ
ปูนยังไม่แข็งเลย
วันนี้เราก็
ใช้อะไรเนี่ย
มาอัปเดตต่อนะคะว่าอ๋อพี่นัทนะคะ ห้องน้ำพี่นัทนะคะ
โอ้เหรอ
ก็ได้มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผมไม่เอาเอ็นนี่ เฮ้ยเวลาที่เขาสั่งเอ็นเลย
แล้วก็
อ่ะ
ก่อ
อ่ะ
ก่อก่อนี่แล้วนะคะเริ่มก่อแล้ว
เถียงเอ็นไม่ได้เอ็น นอช่างเนาะ
พี่อ๋อ
เขาเอ็นไปล้างได้ไหนนี่ต่ำกว่าเอ็นนั่นนี่นั่นว่าไปเนาะ
อืมพี่อ๋อ
จัดไปครับผมหนึ่งก้อนนะครับ
สายชาร์จพี่เอาสายชาร์จ
ครึ่งก้อนครึ่งก้อน
ได้ลุยแล้วว่ะ
นี่ฮะ
พี่อ๋อลุยแล้วงานนี้
เดี๋ยวลุยแล้วครับผม
คันไม้คันมือแล้วตอนนี้ครับ
อืม
นี่ฮะ
เก็บเหรียญกัน
จะครบแปดนาทีแล้วครับผมยังยังได้แค่ก้อนเดียวนะครับนะ
ก้อนเดียวเลยว่ะ
ครับผม ดูลีลาครับดูลีลา
นี่ค่ะพี่อ๋อนะคะ
ลีลาการทำนะ
งานโฟมแล้ว
นี่ครับผมลีลา อ๋อวางปูนแบบนี้ก่อนเนาะ
ไม่เคยทำเลยใช่ไหมกัปตัน
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะทำไมปูนมัน ปูนกับทรายไม่เห็นเข้ากันเนาะ
ครับฮะ
เขาก็ไม่อย่างกัน
มันจะเกลียดเนาะ
ก็ไม่อย่างกัน
ไม่เหนียวบ่
ดูห้องน้ำขอดูด้วยคน
อืม
เอ้าพี่อ๋อนี่หว่า โอ้งานนี้ พี่อ๋อ
อืม
ลุยเลยนะฮะ
มันแห้งบ่เพราะว่าปูนไม่เข้ากันเพียง
ใส่น้ำอีกหน่อยดีครับเดี๋ยว
มันแห้งไปเปล่าเพียง เหมือนมัน
มันไม่เหนียวบ่
ผงผงไป
ไม่มันปูนไม่ก้อตัวไม่ไม่เทียบตัวเนี่ย
มันแห้งไปเนาะ
มันหมอจะ
อืมปูนมันแยกแยกตัวตัวกันเนี่ย
ตายยักหลายหลาย
ใช่มันจะหลายบ่
ตายหลาย
ไปหลายคืน
อืม
โอ้ใส่หลายก็เพิ่มปูนนิดนึงครับ
ปูนมันแยกตัว
เออ
อ๋อช่างใหญ่นะคะนี่ช่างใหญ่
มันใส่หลายเกินไป
นี่
ใช้มากใช้มากเกินครับ
ใส่มากไปใส่ปูนอีกนิดนึง
ใส่น้ำอีกไม่ใส่น้ำบอกสิหรอ
ใส่ปูนอีกนิดนึงบ่
ใส่ปูนแล้วก็เติมน้ำนิดนึงครับ
อืม
ครับ
เติมน้ำ
นี่นะครับผมลีลานะครับก้อนที่สองนะฮะ
อืม
อือหือไม่ธรรมดา
ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
นี่ฮะ พลังลงนิดนึงพี่
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญแต่อันนี้ล่ะ
คุณ
ปุติ
สั่งงาน
ผู้ควบคุมครับผม
ผู้ควบคุมงานบ่เนี่ย
คือควบคุมงาน
ผู้ติ
ไอ้ปูนไม่ปูนไม่นั่นเนี่ย
นี่ครับเขาเรียกว่าติเพื่อก่อ
อืมติเพื่อก่อ
ปูนไม่นั่นเลย
เพื่อได้คุณภาพ
ครับผม ผมติพี่อ๋อก่อ
อืม
อืม
นี่ครับก้อนที่สามครับผม
เป็นไงล่ะ
เอียงไหมพี่
เอียงเนี่ย เอ็นไม่ได้หรอ
เอ็นเอ็นเนี่ยได้พี่
เฮ้ยเอาเข้าไปในดิมันเอียงออกนอกดิ
เอ็นไม่ได้จริงวะ
แต่ว่าฐานนะรู้สึกมันจะเข้าในนิดนึง
พี่ เอาข้างใน ก้อนแรกก็เข้า
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาด้านเออด้านล่างออก
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาเอาด้านบนเข้า
อืม
อ่ะโอเคครับผม
นั่นแหละเ
อืม
ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับสองก้อน
ป็นลูกพี่อะไรให้ลูกน้องสั่งวะ
อืม
ครึ่งนะครับผมนะ
โอ้ไม่ได้แบบนี้เลย
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อืม
อันนี้เอา
พี่อ๋อครบแปดแล้ว
ตัวแรกตัวแรกเอาออก
โอเคลงเลยนะพอ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ผมเล็งให้นี่ตัวแรกนะเอาออกด้านล่างน่ะ
ตูดอ่ะตูดเอาละออกไปข้างนอกนิดนึง
ตูดเออนั่นออกมา
อืม
สวยสวย
ดูดูมุมเสาน่ะ อยากให้บอกดิใหญ่โตแล้วนี่
ช่างช่างพงช่างพง
นี่โดนลูกน้อง
เวลาบอกถ่ายคลิปด้วยจะได้เป็นหลักฐาน
บอกแล้วมัน
เอาออกด้านนั้นน่ะเอาออกเอ
<laughs> เต็มเต็มเลย
อ โอ้นี่มันไม่ตรงนี่เอาเออออกอีกนั่นแหละ
เอียงไอ้บ้าเอ้ย
พูดให้ฟังเอาออกอีกมันไม่ตรงนะ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
โอ
นี่บล็อกมัน้บล็อกมันบล็อกมันบล็อกมันโค้งไง
เอาแล้วนะคะท่าน
นะ
โค้ง
โอ้โทษบล็อกอีกบล็อก
ช่างพงนะคะ
โอ้โ
โค้ง
มดกัดเลยนะคะเลยก่อไม่ตรงเลย
ห
บล็อกมันโค้ง
โอ้โหอิฐบล็อกโค้งครับผม
อืมบล็อกมันโค้งนะคะพี่อ๋อบอก
พี่อ๋อบอก
สรุปมันผิดที่
นะคะ โทษบล็อกเองนะคะ
ปั๊บ
บล็อกโค้งก็เป็น
เออยังคงนี่เจ้านี่บ่ฮู้หยัง
ไม่รู้เรื่องไอ้นี่
อืม
บ่ดูหยังเจ้านี่ มันผิดที่ผิด
บล็อกมันโค้ง
ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว
นะบล็อกมันโค้ง
ไม่ปูนไม่ได้วะไปส่งปูนดิ
ปูนไม่ได้อีกบัดนี้ เอาละ
ไปส่งปูนดิ
ปูนมันผงๆไปนะ
ปูนมันไม่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออปูนมันปูนมันแตกเนี่ยมันไม่มันไม่เกาะมันไม่เซฟตัวเนี่ย
เออ มันไม่เหนียวอ่ะ
อืม
เหมือนมันไม่เหนียวอ่ะ
อ๋อนี่ไงกำลังเดี๋ยวรอใส่น้ำนิดนึง
เดี๋ยวเพิ่มเปลปูนมาอีกอยู่ครับเนี่ย
ปูนมาใส่ก่อนใส่เยอะ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มละเพิ่มเพิ่มละ
รับประกันครับวันนี้ก่ออิฐเสร็จแน่นอนครับผมสบายใจได้ถ้าพี่อ๋อลงมือแล้ว
มันมันไม่เหนียว
นู่นนะครับลุยจนสว่างนู่นนะครับ
อ่า
เอาปลานั่นพุ่นเหรอ
ครับเดี๋ยวเอาไฟมาต่อเลยครับนี่
เอาไปนั่นเลย
เดี๋ยวโซลาร์เซลล์มาเปิดเลย
โอ้เจ้าเจ้าให้เสร็จเลยวันนี้ห้องน้ำ
พี่อ๋อจัดเต็มครับ
นี่นะคะก็มุงหลังคาแล้วนะคะ
ของพี่อ๋อคลิปเดียวพอเนาะ
มุงหลังคาแล้วก็เริ่มนะคะเริ่มก่อแล้วนะคะพี่อ๋อ
พี่เดียวครับผม พอแล้วมีคนบ่น
นี่กำลังเติม
นะคะ
มากแล้ว
ปูนครับเพราะว่าปูนไม่เหนียวครับ
พี่อ๋อก็ก่อแล้วนะคะ
ปูนไม่เหนียวปูนไม่เหนียว มาช่างต่อเลยครับผมได้แค่นี้แหละครับ เอา
เอา
ดูมันมั่งดูมันมั่ง
เอา คนต่อไป
ลูก ลูกพี่ใหญ่ไม่ได้ดังใจครับผม
คนต่อไปคือช่างพงนะคะช่างพงนะคะ
มาดูมันมั่งเลย
ช่างพงจัดเองครับ
ช่างพงจัดเองเลยนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่า
ดูมันนั่น
อืม ช่างพงจัดก่อเลยนะคะ
ไปไหน
เมื่อกี้ ลูกพี่ทำแล้วแบบไม่ได้ดังใจนะ
ขออนุญาตผ่านกล้องนะครับ
ไม่ได้ดังใจเลยช่างพงจัดเองเลยค่ะ
ผมเดี๋ยว ตอนนี้ก็ช่างพงก็จัดเองเลยนะครับผม
นี่ฮะ
เบื่อลูกพี่ลูกพี่ทำอะไรมาเป็นเลย
เบื่อลูกพี่ครับช่างพงบอกต้องจัดเองครับ <coughs> นี่ฮะลีลาช่างพงนะครับเมื่อกี้ดูลีลาพี่โอไปแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวกล้องอยากมัวมัวเนาะ
ไม่ธรรมดาเลย อืม
เช็ดกล้องก่อน
เดี๋ยวผมมั่งผมมั่ง
นี่ฮะ
ดูครับดูครับดูเดี๋ยว
ลีลาครับ
อุ้ย ไงมันไม่ได้ปะ
ทำไมครับ
กูยังไม่ใส่เลยก็ยังไม่ได้ยังไง
ไม่ของพี่ยังไม่ได้
โอ
มันสูงกว่าเอ็นเห็นไหมเนี่ย
้
มติมติ
ต้องต้องเคาะลงอีกพี่
ตีของเจ้าของแล้วตัวนี้
มันก่อไม่ได้แล้วมันก่อไม่ได้แล้ว
โอ้
ปูนข้างล่างมันอันนั้นแล้ว
ไม่ใช่อินลงไปข้างล่างบอก
บอ
ไม่ไม่ทางนั้นมันจะสูง
ปูนอ่ะปูนปูนเทเนี่ย
ปูนเทเทปูนทางนี้สูงทางนี้มันต่ำ
ปูนเทเนี่ยมันมันไม่เสมอกัน
อ๋อทาง
อืม
ปล่อยเลย
อ๋อได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเราค่อยเอา
มันก็ไม่เป็นไรนะผม
อืม
อันต่อไปรัดเนาะ เนาะ
อืมข้างบนก็ต้องจับใหม่ จับข้างบนใหม่
จับตัวบนให้มันสูงขึ้น
จับก้อนสองใหม่
กดก้อนแรกอ่ะพี่อ๋อต้องขึ้นสูงขึ้นนะ
อยากให้เขาลือว่าห้องน้ำหนู ไม่สวยเลยนะ
อุ้ยอยู่ที่ฉาบครับ
เพราะว่าอิฐสองก้อนนี้นะ
มันอยู่ที่คนฉาบครับ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับคนก่อใช่ไหม
ครับไม่ได้เกี่ยวครับ
อ๋อ
ก็เราก็ไม่อะไรเราก็จับเสียมออกมา
อืม
จับเสียมออกมาก็ฉาบให้มันเรียบครับ
อืม
อยู่ที่คนจับเสียมแล้วก็คนฉาบครับ
เรื่องจับ
หนักจังวะ
เรื่องจับเสียมเนี่ยผมไม่อยากโม้นะ
ครับ
อ่ะมัน
ผมไปจับผมไปจับอยู่ตารางเอ่อเมตรละสิบห้าบาทสมัยยี่สิบปีที่แล้วครับ
ครับ
เมตรละยี่สิบบาท
ผมไม่อยากโม้เลยเพราะว่าผมไม่เคยทำ
ตอนนี้ก้อนนี้เป็นของช่างพงนะคะ
นี่นะครับผม
นี่นี่ละช่างพง
ก้อนแรกของช่างพงนะครับ ออกมาแล้วครับผม เดี๋ยวตรวจงานก่อน
ผู้ตรวจตานะคะ ผู้ตรวจตา
นี
ครับสำหรับคลิปนี้
่
เป็นยังไงคะ
สวัสดีครับ
มองหน้าก่อนแล้ว
เอ๊ะ ทำไมตูดออกไปข้างนอกเกินไหม
เฮ้ยยังไม่เคาะยังไม่เคาะ
อ๋อยังไม่เคาะเหรอโอ้
คนละย่านพี่น้อง
โอ้โหเคาะเข้าไปแล้วครับผมโอ้ย
อ่าใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้ออกนอกนิดนึงเนาะ
อืม
เป๊ะเป๊ะเป๊ะได้ได้
อืมมันต้องเคาะอย่างนี้ใช่ไหมโอ
สวยงามสวยงาม
้ มันต้องเคาะนะคะนี่อืม
นี่นะครับผม
ต้องเคาะนะคะ
ช่างพงจัดให้ครับผมก้อนแรกผ่านไปครับ
คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะคะ
โอ้
ก่อนแรกของช่างพงก็เสร็จ
ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์
โดยเรียบร้อย
ถือว่าตรง
แม่โจ้ก
นะผมโอ
อยู่นะ
กอกด้วยนะค
เคครับคลิปนี้นะ
ตรงอยู่นะ
ะสวัสดีค่ะ
ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ตรงอยู่